คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน 382 วัน 11 ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ 1 ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน 382 วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้านะฮะวันนี้ก็เป็นเช้าวันแรกนะฮะของการทานมื้อเช้าที่หลวงพระบางนะฮะซึ่งตอนนี้วันก็อยู่ตรงที่ที่พักโฮสเทลที่เรานอนเมื่อคืนนั่นเองนะก็ที่นี่อย่างที่บอกไปนะมีฟรีอาหารเช้าด้วยนะ120 บาทนะ115 บาทประมาณนี้นะก็มีไข่เจียว1ฟองนะกล้วย2อันแล้วก็อันนี้ฮะขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็กินกับซอสโรซ่านะ ก็โอเคฮะมื้อเช้าแบบเรียบง่ายนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะเมื่อวานที่ทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมว่าวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรไปไหนดีนะตอนแรกคิดว่าจะไปตักบาตรหรือว่าเที่ยวพระไหว้พระนะแต่ว่าทำไปทำมาก็ขี้เกียจนะแล้วก็มันมีงานบางอย่างที่ต้องสะสางนะครับก็เลย อยู่ที่ที่พักทั้งวันแล้วกัน <laughs> แล้วเดี๋ยวบ่ายๆนะครับ เราค่อยไปตาดกวางสีกันนะไปเล่นน้ำตกนะแล้วก็เย็นๆค่ำๆเนี่ยก็ค่อยไป เดินหาอะไรกินแถวตลาดมืดเหมือนเดิมนะครับ โอเคฮะเอาเป็นว่า เช้านี้ ขอทานมื้อเช้าก่อนแล้วกัน โอเคฮะเรียบง่าย โอเคนะฮะก็ตอนนี้ บ่าย 2:30แล้วนะฮะ ก็หลังจากที่ตอนเช้านะฮะอยู่เคลียร์งานทำนู่นทำนี่นะ ก็ go to กวางสี waterfall.
Oh,
Yeah. โอเคฮะเดี๋ยวเราไปน้ำตกกันนะแล้วก็ ตอนเย็นก็ค่อยไปหาอะไรกินกันวันนี้เที่ยวกันแค่นี้เราไม่ต้องเที่ยวเยอะนะเหนื่อย <laughs> Yeah, swimming, yeah, and come back, yeah, just relax. <laughs> Yeah. โอเค โอเคฮะ เจ้าของที่พักก็น่ารักดี เดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกนะฮะ โอเค โอ้ยร้อนใช้ได้เลย โอ้ยไม่ไหวนะหิว เดี๋ยวก่อนไปน้ำตกหาอะไรกินกันสบายดี นี่ไม้ละเท่าไหร่ครับ ไม้ละพันเด้อ มีข้าวเหนียวบอก มีนะ นี่ฮะไม้ละพันนะครับเดี๋ยวเรากินรองท้องก่อนแล้วกันนะ จัดไปสัก 5 ไม้ อันนี้ฮะ5 ไม้ลองท้องก่อน ลองท้องก่อนนะ อร่อยดีนะอุ่นมาให้ร้อนๆ โอเคนะฮะตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะ มาช้ากว่ากำหนดที่คิดไว้30นาทีนะฮะเพราะว่าเราคิดว่าบ่าย 3เราน่าจะมาถึงหน้านี่บ่าย 3:30แล้วนะฮะ ก็ลืมไปว่าทางมันไกลพอสมควรนะฮะเพราะว่าต้องขับรถมา30กิโลนะ ก็โอเค ไม่เป็นไรเย็นๆก็ดีนะเพราะว่าแสงมันก็จะได้ไม่ค่อยสะท้อนเท่าไหร่นะ โอเคฮะ เราเข้าไปเที่ยวกัน ถ่ายรูปไปเล่นน้ำตกกันดีกว่า อันเดียว นี่ฮะก็ค่าเข้านะฮะ 2,000 กีบนะ ก็ประมาณ80 บาท โอเคฮะไป ลุยกันน้ำตกปิด 5:30นะฮะดังนั้นเรามีเวลา2 ชั่วโมงนะครับ โอเคฮะ ย่า ผ่านกรงหมีนะฮะ ไหนหมีอ่ะ นี่หมีอยู่นี่ โย่ โอ้ย หมี เห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูบ้าง แมงทุเรศ โอ้ยนี่ไงหมีเยอะแยะเลย นี่ไงหมีเพียบหมีดำด้วยนะ นี่หมี มีอย่างเยอะนะ
We had some bamboo left, so they keep us taking it down and pocket.
นี่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
那个后头吧，走会儿走了会儿武汉，武汉那个。
ถึงแล้วชั้นหนึ่ง โอ้น้ำเยอะมากอะวันนี้ คนก็เยอะเช่นกันนะ ตรงนี้จริงๆเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยนะแต่ว่าคนเยอะไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายตอนขากลับก็ได้ น้ำตกมีหลายชั้นนะฮะ เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะ สีน้ำจะออกเขียวๆอ่อนนะวันนี้ คนเยอะใช้ได้เลยอะ คนเยอะมากนะ นี่ขนาดยังไม่ใช่ชั้นบนสุดนะ แต่ว่าตรงจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาแบบมาเล่นน้ำกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาขากลับแล้วกันทำภารกิจถ่ายรูปให้เสร็จก่อน โอเคฮะเดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆต่อฮะ ถึงแล้วชั้นสุดท้าย มาเร็วมาเร็วตามมาดูกัน โอ้ยคนไม่ค่อยมีแล้วคนกลับหมดแล้ว ว้าวสวยมากโอ้ ตื่นเต้นทำไมเนี่ยมาหลายทีแล้ว ว้าว สุดยอด สวยมาก แต่ว่าละอองน้ำมันพัดเยอะมากนะเดี๋ยวอยู่นานเดี๋ยวกล้องเปียก เดี๋ยวไปหาทำเลตั้งกล้องก่อน โคตรใหญ่อะ สุดยอดเลยวู้ ครับเป็นไงบ้างฮะตาดกวางสีนะฮะสวยแล้วก็ยิ่งใหญ่ใหญ่โตอลังการมากนะฮะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะเป็นอีกหนึ่งน้ำตกนะที่ใหญ่มากๆนะแล้วก็สวยมากๆของประเทศลาวนะก็ถ้าหากใครมาหลวงพระบางนะไม่มาตรงนี้เนี่ยถือว่าพลาดยิ่งใหญ่เลยนะ เป็นไงบ้างฮะกับตาดกวางสีนะ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะฮะคือใช้เวลากับการถ่ายรูปนะบันทึกภาพบันทึกความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้นะถึง2 ชั่วโมงนะตอนนี้ 5:30แล้วนะซึ่งเป็นเวลาที่น้ำตกปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะเราไม่สามารถที่จะเล่นน้ำได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็คงตามให้ออกไปนะแล้วอีกอย่างตอนนี้แบบเริ่มจะเย็นมากแล้วนะก็โอเคฮะไม่ได้เล่นน้ำไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปเล่นกันที่ตาดแซ่นะวันนี้กะเวลาผิดนิดนึงนะก็ถือว่าได้ดื่มด่ำด้วยสายตานะได้ความรู้สึกนะเนี่ยฮะโอ้โหหนาวขนลุกแล้วก็ละอองน้ำสาดเข้ามาแบบจังๆนะอย่างน้อยก็ถือว่าได้รับความสดชื่นไปแล้วนะฮะก็โอเคฮะเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์นะกลับหลวงพระบางแล้วกันนะสุดยอดมากนะตาดกวางสีนะมาครั้งที่3แล้วนะก็ยังไม่เบื่อเลยนะสุดยอดบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครั้งที่4โอเคฮะ ไปมอเตอร์ไซค์กันไม่ไหวแล้วหนาว
Oh, I'm slipping away. So don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze. So where do we go now, now? Just let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away. So don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. Oh, baby, I love the rush. It overflows. It's out of control, out of control. I'm in love. I'm in love. Yeah. I'm slipping away. Yeah. Just like I am dreaming, walking around in this love haze. I wanna stay in this feeling. But
โอเคฮะตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะ เรามาถึงในตัวเมืองหลวงพระบางแล้วนะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปตรงแถวตลาดมืดนะ ก่อนจะกลับที่พักนะ เราก็ผ่านร้านเนี่ยฮะผมจะชอบเรียกนะว่าร้านปิ้งย่างนะ ก็มีพวกไอ้นี่ฮะหมูปิ้งนะครับ แล้วก็ มีหมูก้อนย่างด้วยนะ ก็ดูแล้วน่ากินดีนะ ถามราคาก็ไม่แพงนะ พอรับได้นะ ก็อันนี้ฮะ อันนี้ชิ้นหนึ่ง3,000นะฮะนี่ชิ้น2,000ก็ผมสั่ง1 2 2ชิ้น แล้วก็อันนี้อีก3อันก็รวมเป็น12,000แล้วก็ข้าวเหนียวอีก3,000นะก็เป็น15,000ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ50กว่าบาทกับ60จริงๆมีส้มตำด้วยนะ แต่ว่ามีลาบมีอะไรพวกนี้มีหลายอย่างเลยแต่ว่าเรากินไม่หมดนะ ก็เอาแค่นั้นพอนะครับ ก็โอเคฮะ เดี๋ยว ทานมื้อค่ำกันแล้วก็กลับที่พักนะ วันนี้จะมีแขกพิเศษมาหานะ แต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะ ไม่รู้มากี่โมง ก็เดี๋ยวไว้รอลุ้นกันนะว่าเขาคือใครนะครับ โอเค เดี๋ยวรอกินข้าวพร้อมกันแล้วกัน โอเคฮะ ได้เวลาทานกันแล้วนะครับ ก็ มาแล้วฮะ หอมเลยทีเดียวฮะ อันนี้มีหมู2ชิ้นนะ หมูก้อนนะ <laughs> คือชอบนะ ชอบกินหมูสับทอด หมูก้อนปิ้งย่างอะไรพวกนี้ แล้วก็ มีหมูย่างมาอีกแล้วนะ <laughs> เพราะว่ากินตอนบ่ายนะ ติดใจนะครับ แล้วก็คราวนี้กินกับข้าวเหนียวด้วยนะครับ มีน้ำจิ้มด้วยนะ ชอบนะเมนูปิ้งย่างนี่ไม่รู้จะเป็นมะเร็งตายหรือเปล่า น้ำจิ้มก็อร่อยใช้ได้ ร้านนี้อาหารไม่แพงนะครับข้าวเหนียวก็เยอะมากกินไม่หมดหรอก แต่ว่าจะพยายามยัดให้หมด อยากหาเพื่อนมาทานด้วยจังเลยแบบว่าสั่งหลายๆอย่างเนาะ มีลาบมีส้มตำ โอเคฮะ เดี๋ยว ทานเสร็จเราก็กลับที่พักแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอเจอ แขกพิเศษนะครับ อาจจะไปหาร้าน นั่งกินกันชิวๆอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่า กลับโรงแรมไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อน หรือไม่แน่ถ้าเขาทักมาระหว่างนี้ก็อาจจะไปเจอเขาก่อน เดี๋ยวว่ากันนะ ขอกินก่อน โอเค